ความคืบหน้าฮะเหตุไฟไหม้ศาลาการประเรียนหลังใหญ่วัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับบ้านน้ำมงนี่เองมูลค่าความเสียหายไม่ถึงสิบล้านนะฮะประมาณการแค่หกล้านบาทครับท่านผู้ชมตำรวจยังไม่สรุปนะฮะหาสาเหตุต้องรอพิสูจน์ต่อไปครับ เหตุเพลิงไหม้ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ชั้นสองนะฮะของวัดศรีชมพูองค์ตื้อบ้านน้ำมงอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะ เมื่อช่วงเที่ยงวันของวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา และเมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะครับนายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าบ่อและตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดหนองคายเข้าตรวจที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุ ในการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้นะครับด้วยการเก็บหลักฐานต่างๆกลับไปพิสูจน์ยังกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดหนองคายเบื้องต้นยังไม่สรุปสาเหตุต้องรอผลพิสูจน์ครับ ทั้งนี้นะฮะศาลาการประเรียนดังกล่าวเนี่ยชั้นที่หนึ่งครับจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆส่วนชั้นที่สองฮะจะเก็บพระเครื่องบูชาเป็นพระจำลองของหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อจำนวนมากทีเดียวครับมีตั้งแต่ขนาดสามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้วนะฮะ และพระเครื่องประดับหน้ารถมีกรอบพลาสติกครอบนะครับเป็นที่เก็บสมุดหนังสือประวัติการเรียนรู้สิ่งต่างๆและมีกล่องกระดาษไว้สำหรับบรรจุพระเครื่องบูชานะครับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทีเดียวระหว่างเกิดเหตุต้องใช้รถดับเพลิงถึงหกคันนะครับจะระดมฉีดน้ำไม่ให้ลามไปติดยังกุฏิหลังอื่นๆนะครับเบื้องต้นที่ประมาณค่าเสียหายไว้ที่สิบล้านบาทปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่ประมาณการไว้หกล้านบาทเท่านั้นครับ